สวัสดีครับ ผมอดิวิทย์ ตัวแทนบริษัทเฮ้าปัน บริษัทเฮ้าปันของเรารับผลิตและจำหน่ายน้ำพริกซอส เครื่องจิ้มต่างๆครับ หลังจากที่ผมได้เข้าอบรมเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ ผมได้รับความรู้และเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับการยิงแอด การหากลุ่มลูกค้าใหม่ๆ การสร้างคอนเทนต์ดีๆ ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ให้ความรู้กับผมได้ดีมากๆครับ ผมมีความประทับใจมากๆครับ หลังจากที่ผมได้เข้าร่วมโครงการนี้ ผมเชื่อมั่นว่าผมสามารถนำความรู้และและเทคนิคในการทำการตลาดออนไลน์ที่เจ้าหน้าที่ให้ความรู้กับผมนำมาประยุกต์ใช้เกี่ยวกับบริษัทเฮ้าปันของผมได้เป็นอย่างดีมากครับ